โอ้ย วันนี้น่านะเราก็เบื่อมากไม่ได้ออกจากบ้าน ก็แบบกำลังเลื่อนโซเชียลอยู่นะ แบบโคตรจะเบื่อเบื่อกว่าแบบโคตรจะเบื่อแบบมากๆเลยอะแบบไม่มีอะไรทำเลย อืม เฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย ประวัติมีนักเรียนหญิง ผูกคอตายที่ชั้นดาดฟ้า อืม แล้วเสียชีวิต เนื่องจากอกหัก โอ้ my god ขนาดนี้เลยเหรอวันนี้โอ้ย จะไปพิสูจน์ซะแหละว่ามันจะแบบผีดุขนาดไหนเนี่ย โอ้ย อยู่บ้านก็เบื่อเบื่อว่ะ เดี๋ยวเราจะต้องแบบ อืม เฮ้ย เขาบอกว่า ยังมีต่ออีก ยังมีต่อว่า หลัง หลังตีหนึ่ง จะมีวิญญาณนักเรียนที่ผูกคอตาย ออกมาเดินเพ่นพ่าน แถวแถวหน้าโรงเรียน เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย โอ้โห ผีน่าจะดุมากเลยนะเนี่ย เราก็แบบ อืม ลองไปดูแม้ว่าผีมันจะดุขนาดไหน โอ้ แต่ก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวจะแบบ เฮ้ย ให้แบบมันประมาณ เขาบอกว่าหลังตีหนึ่งผีวิญญาณเด็กนักเรียนคนนั้นจะออกมาใช่ไหม เราจะแบบรอให้มันแบบหลังตีหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยแบบออกไปที่โรงเรียนนั้น แต่โรงเรียนนี้มันอยู่ใกล้ๆบ้านเราเองนี่หว่า โอ้ยดีนะที่เราไม่ได้เรียนที่นั่น น่ากลัวมากเลยแหละ โอเค ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงห้าสิบหกนาที หืม เหลืออีกหลายชั่วโมงเลยแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะแบบรอให้มันประมาณหลังตีหนึ่งก่อนแล้วค่อยออกไปดีกว่า รอเนี่ยแหละ จะไปลองพิสูจน์ดูว่ามันจะมีจริงไหมหรือมันเป็นแค่ เออ อืม โพสต์ปลอม โพสต์ปลอม หรืออะไรประมาณนี้ โซเชียลปลอมอะไรประมาณนี้ เออ อืม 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 เฮ้ย ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ย ต้องดูนาฬิกาก่อนละ เฮ้ย ตอนนี้เป็นเวลาตีสองตรง โห เราจะไปตอนนี้เลยไหมเนี่ย ไปตอนนี้เลยก็แล้วกัน เผื่อผีมันจะออกมาแหละ แต่ก็น่าตื่นเต้นดีเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าแบบว่าจะได้แบบเจอผีตัวเป็นๆเลยไหมล่ะทีเนี้ย ไปน้ำกันบอไปน้ำกันบอไม่ต้องไปดอกอยู่นี่แหละ <coughs> จะไปพิสูจน์ผีกันนะคะ ครั้งแรกของเราเลย นี่ แผนที่เขาบอกว่าให้เดินตรงไป ตรงนี้ แล้วก็เลี้ยว เลี้ยวไปตรงป้ายตรงนั้น ไหนดูซิว่าจะมีผีหรือเปล่า มาดูกันดีกว่านะ เราจะพึ่งมาด้วยสิขางทางเนี่ย เออ ไปเลยไปเลย <coughs> จะมาดูกันนะคะว่าจะมีผีหรือเปล่าเนาะ แผนที่มันก็อยู่ตรงนี้นี่นะ เอ ถ้ามันจะใกล้ขนาดนี้เราก็ไม่ต้องดูแผนที่หรอกมั้ง ก็ไปถามชาวบ้านแถวนี้ดูก็ได้ว่าแบบ เออ โรงเรียนที่มันเป็นประวัติหรือตำนานมันอยู่ตรงไหนของหมู่บ้านนี้ เออ ถามเขาออกก็ได้ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เฮ้ย ตรงนี้เหรอ ใช่แน่ๆ ใช่แน่ๆ โอ้โห นี่เหรอที่เขาว่าแบบ เออ เป็นโรงเรียนที่มีตำนานที่มีคนผูกคอตายเพราะว่าอกหัก เฮ้ย สาเรื่องซ้ำนี่กับผูกคอตายเนาะ เออ ไม่พูดเยอะ จะเข้าไปแบบลองพิสูจน์ดู แล้วไหนอะผีคนนั้นน่ะเนี่ยบอกว่าจะออกมาหลังตีหนึ่งทำไมไม่เห็นตัวตนไหนเลย เอย ลองเดินเข้าไปสักหน่อยดีกว่า โอ้ my god โห แค่เดินเข้ามา เพิ่งเดินเข้ามาเมื่อกี้ ก็ขนลุกแล้วอะ เหมือนรู้สึกว่ามีวิญญาณแถวๆนี้อะ มาทำให้เราขนลุกเลย หืม มันมีเซนส์เนาะ มันเราจะมีเซนส์อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราจะลองแบบเข้าไปสำรวจภายในโรงเรียนดีกว่าว่าจะมีไหม แต่คิดว่า มันน่าจะไม่มาให้เห็นขนาดนั้นหรอกมั้งนะ แต่เขาบอกว่ามีผีผอ.ด้วยนะ ผีผอ.มันจะโผล่มาให้เห็นตรง หน้าต่างตรงเนี้ย ตรงแถวๆเนี้ยแหละ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ อยู่ที่ไหนละ ขึ้นไปชั้นบนดูดีกว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย มีเสียง ผีด้วย เฮ้ย ร้องคำว่าช่วยด้วย เฮ้ย หรือว่ามันจะมีจริงๆหรอ ไม่น่าเชื่อนะ อาจจะหูฝาดไปก็ได้ละมั้ง โอ้ย จะออกไปตรงนี้ บอกว่ามันอยู่ชั้นสามไม่ใช่เหรอผีอ่ะ ผีรูปปั้นน่ะ ผีรูปปั้นที่แบบถ้าเราขยับเข้าไปใกล้แล้วมันจะขยับได้นี่หรอ ไหนนะ เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรไหม ที่ห้องนาฏศิลป์ เหมือนได้ยินเสียงคนเปิดเพลง เปิดเพลงเกี่ยวกับ เฮ้ย เพลงลำ ลำไทย ใครเปิดเนี่ย หรือว่ามันจะ มีวิญญาณมาเปิดเหรอ ไม่น่าเชื่อนะ ไปได้ไหมอ่ะ นี่ ใช่แน่ๆ ใช่แน่ๆ เขาบอกว่าถ้าเราเข้าไปใกล้เนี่ย ไอ้รูปปั้นเนี่ยมันจะขยับได้จริงหรือเปล่า เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ทำไมไม่ขยับเลยอ่ะ ไม่เห็นขยับเลย หลอกลวง ข่าวหลอกลวงแน่เลยนะเนี่ย อืม เดี๋ยวฉันจะเอาคืนแก เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงคนพูดแถวๆเนี้ย แกตายแน่ เฮ้ย อีกแล้ว เสียงใครพูดอะ แล้วอันนี้ห้องอะไรอะ อันนี้ก็หุ่นเหมือนกันเหรอ น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย หุ่นเมื่อกี้ไม่ขยับแล้วหุ่นนี้จะขยับได้ไหมวะ แล้วมันไปไม่ได้อะไรเนี่ย หรือว่ามันจะไม่ออกมาเวลานี้เหรอ เอ้ย ลงไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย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 เงาอะไรอะเงาอะไรอะ เฮ้ย คุ้นๆนะ ต้องลงไปเบิ่ง ต้องลงไปดูหน่อยซะแหละ มันคือเงาอะไร หรือว่าจะเป็นเงานักเรียนที่ผูกคอตาย ต้องใช่แน่ๆเลย เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ไปไหน ยังไม่ขยับเลยอะ ยังยืนอยู่ที่เดิมอยู่เลย ต้องเดินไปดูหน่อยซะแล้วว่าใช่ไหม ใครนั่น เฮ้ย หรือว่าจะเป็นผีผอเหรอ เฮ้ย หายไปแล้ว อุ้ยไม่น่าเชื่อเลย เฮ้ย หรือว่าจะใช่ผีผอ เฮ้ย แต่มันมีประวัติมึงอะที่เราแบบยังอ่านไม่จบ ว่าจะมีเด็กผู้ชายอะ ที่แบบ อืม โดนเพื่อนแกล้ง โดนเพื่อนแกล้งในวัน คริสต์มาส เออ ในวันอะไร ไม่ใช่ดิ เออ นั่นแหละวันคริสต์มาสที่แบบ แล้วเพื่อนนะก็ล่อมาบนชั้นดาดฟ้า แล้วก็ เพื่อนก็ผลักตกชั้นดาดฟ้า ก็เสียชีวิต เฮ้ย หรือว่าจะเป็นคนเมื่อกี้ โห ไม่น่าเชื่อเลย โอ้ my god ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ อุ้ย อย่ามาใกล้กูนะ อย่าเดินมาหากูนะ ไม่เกี่ยวนะ กูแค่เข้ามาโรงเรียนนี้เฉยๆนะ หรือว่าจะเป็นผีตัวนี้ที่มันร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วย ตอนที่เราขึ้นไปบนชั้นนั้นเหรอ เอออืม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  เออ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  เอม เอมทำไมมองกูอย่างนั้นวะ เอิม อย่าเข้ามานะ ไม่งั้นจะเรียก ผีหมอผีมาปราบและ อย่านะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเป็นสีดำไปหมดเลยเนี่ย อยู่ดีๆมันก็เป็นสีดำเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หรือว่า เป็นผีคนนั้นอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ผีเมื่อกี้ทำให้มันเป็นแบบนี้เหรอ มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย อุ๊ย แก รู้ไหมว่า เฮ้ย มันกำลังจะพูดอะไรกับเราอะ ถ้าเกิดว่า ใครเข้ามา ที่โรงเรียนนี้ จะ ตาย ไม่ดี เฮ้ย เฮ้ย ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามานะคะ คือว่าฉันแบบ หลงเดินเข้ามาเองอ่ะ ฉันแบบหลงทางกลับบ้านนะ ฉันก็เลยหลงเข้ามา ฉัน ฉันกลับก่อนนะคะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันมืดขนาดนี้ แล้วเราจะไปไหนได้เนี่ย แกอยากรู้ไหมล่ะ อยากรู้อะไรอีก ว่า ฉันตายแบบไหน ไม่ ฉันไม่อยากรู้ ปล่อยฉันออกไปเถอะนะ ฉัน จะไม่ปล่อยแกไปไหน ในเมื่อฟ้ายังไม่สว่าง หรือถ้าแกแบบยังทำภารกิจ ไม่สำเร็จแกก็ออกไปจากโรงเรียนนี้ไม่ได้ คนที่เข้ามาโรงเรียนนี้ต้อง เออ ทำภารกิจทุกคน แกถึงจะออกไปจากโรงเรียนนี้ได้ ถึงแม้ฟ้าสว่าง แต่ถ้าแกยังทำภารกิจไม่เสร็จแกก็ไม่สามารถออกไปได้เหมือนกัน เฮ้ย ทำไงล่ะทีเนี้ย จะออกไปได้ยังไงอะ แล้วฉันต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ แกต้อง แกต้อง ไปหา แกต้อง ตามหาร่างของฉันให้ได้ ร่างของฉันยังไม่ ถูก ยังไม่ไปไหน ยังอยู่ในโรงเรียนนี่เหมือนเดิม ถ้าแกยังหาร่างของฉันไม่เจอ แกก็ออกไปจากโรงเรียนนี้ไม่ได้ หรือถ้าเป็นไปได้ ในภายในสามวัน แกก็อาจจะมีอันเป็นไป ฮะ มีอันเป็นไปเลยเหรอ ใช่ ทำยังไงดีอะ เราจะหาร่างของ เขาเจอที่ไหนเนี่ย โอ้คิดแย่เลยอะทีเนี้ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมถาม เออถ้าถ้าหาถ้าฉันหาร่างของคุณเจออะ ฉันต้องทำยังไงต่อไปเหรอ ถ้าแกหาร่างของฉันเจอ แกต้อง เอาร่างของฉัน แกต้อง เอา ร่างของฉันไปประกอบพิธีทางศาสนา ถ้าแกไม่ทำ แกก็ต้องมีอันเป็นไปในสามวัน แล้วก็แกก็จะไม่ได้ออกไปจากโรงเรียนนี้อีกต่อไปเลย โอเคค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะหาร่างของคุณให้เจอก็แล้วกันนะ ดีมาก ไปหาให้เจอแล้วกันล่ะ ถ้าหาไม่เจอก็ขอให้แกโชคดี เฮ้ย หายไปไหนแล้วอะ หืม เออ ฉันลืมบอก เฮ้ย ลืม ลืม ลืมบอกอะไรเหรอคะ ฉันลืมบอกว่า แกต้องหาร่างของฉันยังไม่พอ แกต้องหาร่างของเด็กผู้ชาย เด็กนักเรียนผู้ชายที่เสียชีวิตในวันคริสต์มาส กระโดด ที่ กระโดดตึกตาย แล้วก็ร่างผอ.อีก เออ แล้วผอ.เขาเป็นไรเหรอคะถึงเสียชีวิต เหมือนเขาจะ มีปัญหาเรื่องหนี้ แล้วเขา ก็ทำการกินยานอนหลับไป เก้าเม็ด แล้วเขาก็เสียชีวิตคาที่ ตรงนั้นเลย เฮ้ย จ-จ-จ- จริงเหรอคะเนี่ย เอาล่ะ ไม่ต้องพูดมาก ฉันไปก่อนก็แล้วกัน ขอให้แกโชคดีในการทำภารกิจ แล้วถ้าแกหาร่างของฉันแล้วก็ทั้งอีกทั้งสองคนเจอ แกต้องเอาไปทำพิธีทางศาสนา แล้วฉันก็จะได้ไปเกิด แล้วฉันกับสองกับอีกสองคนก็จะได้ไปเกิด เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ เฮ้ย หายไปแล้ว เฮ้ย เราต้องหาร่างทั้งสามคนให้เจอ ถ้าไม่เจอเราก็จะมีอันเป็นไป เราก็จะไม่ได้ออกไปจากที่นี่อีกเลย โอ้ย มันจะเป็นไปได้เหรอ ทำไงดีเหรอทีเนี้ย หืม ขั้นตอนแรกคือต้องหาร่างคนนั้นก่อน